สวัสดีครับผมป้ากันแล้วครับทั้งช่องน้อยๆครับวันนี้อากาศร้อนขนาดครับ เดี๋ยวพามาทำเมนูง่ายๆบ้านๆเป็นเมนูทางภาคเหนือเด้อนี่เลยครับผมวัตถุดิบ เป็นผักกาดดองครับ เดี๋ยวพามายำยำแบบคนเหนือเลย เมื่อละไม่ได้กินครับเมนูนี้ อ่ะอันดับแรก เรามาซอยกันครับผม อันนี้เอาไปล้างน้ำประมาณ สามสี่ น้ำได้ครับล้างคือมันในความเค็มมันออกนะ มาหั่นเลยครับผม หั่นหรือว่าซอย มื้อแล้วนะไม่ได้กินครับเมนูนี้ ต้องกินตอนอากาศร้อนๆครับ หรือว่าตอนเที่ยงๆ หั่นเลยครับผม หั่นหรือว่าซอย โอ้โห
มันไปเลย
ยำแบบ คนเมืองครับถ้าคนไทยน่าจะเรียกว่ายำผักกาดดองอีเนาะ
โอ้
น้ำบ่ต้องเอาขว้างนะเพราะว่าน้ำนี่มันน้ำมันสะอาดแล้วครับ ถ้าเราใจน้ำที่เขาดองมาเลยนี่คือว่าเปรี้ยวขนาดเปรี้ยวเกิน ไปเลย
พอดีนะครับผม ล้างไป
แนะนำไอ้ส่วนผสมครับผม ส่วนผสมหลักๆก็มีนี่เลยกระเทียมตะไคร้ครับผมขาดบ่ได้คือข่าครับ แล้วก็ใส่พริกแห้งเนี่ยแล้วกะปิ และน้ำปลาร้าใส่ทีหลังครับผม อ่ะส่วนผสมง่ายๆแค่นี้เอง แต่วันนี้ผมตำแล้วนะเนี่ย ตำเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วผักที่เขาจะใส่ก็มีอยู่สามอย่างเลยแต่วันนี้มีสองอย่างครับมี ผักชีแล้วก็มะเขือครับ มะเขือแจ้มมีเนาะใส่มะเขือเปราะใส่ได้ครับผมแล้วก็ต้นหอมวันนี้ต้นหอมมีใส่แค่สองอย่าง หั่นมะเขือกับไอ้ผักชีกัน ซอยมะเขือใส่ไปเลยครับนี่ซอยไปอีกเด้อ ถ้าเป็นมะเขือเหลืองเนี่ยจะเข้าท่าครับ ซอยไปแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับผมอืม ใส่ไปสองลูก ครับผม ซอย ผักชีใส่ลงไปครับ ครับ ง่ายๆครับเมนูนี้ครับ หลังจากที่เขาใส่พวกนี้แล้วเขาก็เอา ไอ้ ส่วนผสมที่เขาตำใส่ลงไปครับโอ้มืดอ่ะมืดตึ๊บว่ะ เมนูนี้ขาดไม่ได้คือข่าเด้อ อ่าจากนั้นเขาก็คนครับผม คนเข้ากันเนี่ย
ง่ายๆยำผักกาดส้มของคนเมืองคนเหนือเนี่ย
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำปลาร้ามาใส่ที่หลังนะ น้ำปลาร้าชูรส ชูรสใส่ก่อนเลยครับผมผงนัวผงนัว นี่ โอ้ยห่อน จากนั้นเขากะใส่น้ำปลาร้าไป น้ำปลาร้าต้มสุกผมใส่ประมาณนี้พอ จากนั้นเขาก็คนครับผม เนี่ยแค่นี้เสร็จเรียบร้อยครับผม บางทีเขาก็ใส่พริกลาบนะ สูตรพริกลาบครับผม มันคล้ายๆกันหอมคล้ายๆกันครับ นี่ครับผม จากนั้นเขาก็ชิมพอครับผม อืม อีก่าเขาท่าครับผม เป็นไรครับผมง่ายก็ ง่ายๆสไตล์เราเห็นแล้ว ครับ ส่วนอันนี้เป็นบะหลอดมะหลอด <laughs> อันนี้ดองไว้ครับผมนี่ ดอง ดองมะหลอดครับไอ้บะฝางครับมะปราง ดองสองวันแล้วเนี่ย อืม โอเคแล้วเข้าถ่าแล้วครับผม ครับหน้าตา ยำผักกาดดอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอง่ายๆครับนี่เป็นคลิปง่ายๆนะ เป็นเมนูยำผักกาดดองทางภาคเหนือครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผม ลองไปทำพอเด้อ